นะฮะถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีจริงๆนะครับสำหรับสิงโตทองนะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคณะสิงโต สวยงามมากๆแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ นะฮะ
ประทับใจจริงๆ
ประทับใจครับ ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับก็คือสิงโตจะคำนับนะครับ ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับเจ้าของงานนะครับ ขอเสียงปรบมือครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะสำหรับคณะสิงโตทองนะครับเอาล่ะน้องหญิงนะฮะ
โอ้โห แอบดีใจนิดนึง สวยงามมาก น่ารักจริงๆเลยนะได้มีโอกาสมาเห็นกันเชิดสิงโตกันใกล้ๆนะวันนี้
นี่นะฮะคำนับขอพรนะครับ เอาละฮะตอนนี้นะครับท่านประธานก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นการ
เขาบอกว่าประเดิมเอาโชคเอาโชค่ดีนะคะจะได้
ใช ใช่
ที่แห่งนี้นะมาหากินเจริญรุ่งเรืองใครมาอยู่ก็รวยรวยเฮงๆกันทุกรายเลยนะคะ
ใช่ นะครับ
โอ้โห แค่ไวจริงๆ
ถือว่าสิงโตนะครับมาให้โชคให้พรแล้วตอนนี้ก็ท่านประธานก็ให้พรท่านกลับคืนนะครับ
ถูกต้อง
เยี่ยมมากๆครับเยี่ยมมากๆนะ
น่ารักมากเลย
ชอบอ่ะพี่ชอบงานอย่างเงี้ยมาดู
คุณก็อยู่ไปสิเลิกงานคุณก็อยู่ไป ไม่ไป
ชอบงานนี้มีความสุขได้มาดูได้ไปเป็นสักขีพยานกับเขา
นะ ถือว่าเป็นพิธีเปิดงานที่ใหญ่เลยอ่ะ
ยิ่งใหญ่ครับ
เนาะ อ๋อ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปแล้วฮะตอนนี้กำลังนำขบวนกลับ
ไป เราไปใส่ชุดสิงโตกันป่ะ
อยากลองไหมอยากลองกันว่ามันจะแบบรู้สึกยังไงนะครับ ชอบมาก
ไปแล้วนะคะตามทางไปเลย
เสียงเขาแบบว่าเฮ้ย เราให้หัวใจเราแบบสุดยอดเลยนะฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับนะฮะ
ถูกต้องโอ้จบกันไปแล้วนะคะ ดูกันเพลินเลย
สุดยอดเลย เพลินเพลินเพลินนะฮะและนี่ก็คือพิธีเปิดงานนะครับอันเป็นมงคลนะ
นะ เขาบอก ค่ะอย่างเป็นทางการด้วย
อย่างเป็นทางการนะฮะของตรีนรินทร์พลาซ่า Grand Opening วันนี้นะครับ
ค่ะ ก็
เอาล่ะ
เขาบอกว่าต่อไปเนี่ย แฟนๆผู้หญิงผู้ชายเด็กๆน้องๆหนูๆที่อยู่ที่เนี่ยจะแบบโอ้เสียงกรี๊ดแบบกระหึ่มเลยอ่ะ
ต้องกรี๊ดเลยเพราะว่าหนุ่มคนนี้นะครับที่
โอ้ ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาฮะตอนนี้
ก้าวไปปุ๊บโอ้โห
โอ้โหกรี๊ดเลย
ก้าวไปอีกปุ๊บ
กรี๊ดอีก
นะอยากรู้ว่าเป็นใคร
เป็นทั้งศิลปินนักร้องนักแสดงตอนนี้
ถูกต้องนะเพิ่งจบไปมันมาเลย
โอ้โห ละครนะเป็นแบบว่า
โอ้โห
เนี่ยดูท่า
เป็นผู้การทหารเรือรักเล่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
สุดยอดเลยนะฮะรู้ไหมฮะใครฮะรู้ไหมฮะ
แล้วขอเสียงหน่อยขอเสียงแฟนคลับเลยค่ะ
ใครนะ
ทราบไหมคะว่าใคร ใครเอ่ยเดี๋ยวเราจะได้พบใครคะ
ใครนะฮะ
พี่ตุ้ยนะโอ้โหพี่ตุ้ยบอกว่าเสียงแค่นี้เขาไม่ออกมาหรอก
ใช่ไม่ออกหรอกอ่ะขอ้เสียงกรี๊ดให้พี่ตุ้ยหน่อยแล้ว
โอ ค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับพี่ตุ้ยนะคะขอเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ